สวัสดีค่ะ สาธุกันกับตั๊กอรวรรณวันนี้ตั๊กพามาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุซึ่งเป็นต้นกำเนิดของพระผงสุพรรณแต่ว่าที่มาแรงสุดๆณตอนนี้นะคะคือการมาไหว้ขอพรพระปรางเก่าต้นกรุงศรีที่คนจากทั่วสารทิศเลยค่ะมารวมตัวขอพรกันที่นี่ค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุตั้งอยู่ที่ตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีมาตั้งแต่อดีตตามข้อมูลของสำนักศิลปากรที่สองสุพรรณบุรีระบุค่ะว่าไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใดซึ่งพระปรางถือเป็นโบราณสถานที่สำคัญเป็นเจดีย์ประธานของวัดศิลปกรรมสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมจำนวนสององค์ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกของพระปรางอุโบสถวิหารน้อยและซากเจดีย์รายจำนวนสององค์บริเวณด้านทิศตะวันตกขององค์พระปรางค่ะ แต่ปัจจุบันผู้คนเรือนหมื่นเรือนแสนเดินทางมาที่นี่ค่ะเพื่อขอพรองค์พระปรางเก่าแก่สุดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้และคนเก่าคนแก่ของที่นี่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเทวดาที่ดูแลปกปักรักษาองค์พระปรางศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ชื่อเดียวกันในประเทศไทยนะวัดนี้นะมีอยู่ห้าวัดนะ
ค่ะ
หนึ่งสุโขทัยสองพิโลก สามลพบุรีสี่สุพรรณบุรีวัดนี้ห้าอยุธยา
ค่ะ ค่ะ
พิษโลก กับสุโขทัยเนี่ยก็ยังเป็นอารามหลวงชั้นเอกอยู่
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ส่วนลพบุรีอยุธยาร้างถาวรไปแล้ว
อ๋อ
วัดนี้ก็เคยร้างไประยะหนึ่งแล้วในสมัยพม่าพระนเรศวรรบกัน
ค่ะ
พวกพวกเขาว่าพวกเขาเดินทัพผ่านตรงนี้ผู้คนก็หนีภัยสงครามก็ วัดก็ร้างไปแต่จริงเท็จยังไงไม่รู้นะแต่ว่าลูกก็ฉันก็เล่าตามที่เคยได้
ค่ะ ค่ะ เคยล้างมาตามเขียนตามประวัติมา
เพราะจริงๆแล้วประวัติวัดนี้ก็น่าจะมีมาตั้งแต่ในสมัยทวารวดี
โอ้
เพราะว่าฉันที่ฉันเก็บ หลักฐานไว้ก็คือว่า เจดีย์ที่เขาสร้างด้วยศิลาแรงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะสร้างในสมัยทวารวดีฉะนั้นเพราะฉะนั้นเก็บหลักฐานไอ้ปองชั้นไหนพวกเล่มนี้ไว้
เมื่อสักการะบูชาดอกบัวด้านล่างแล้วนะคะ หลายคนค่ะก็จะขึ้นมาด้านบนนะคะพระปรางซึ่งตอนนี้ทางวัดเปิดให้ขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งก็จะมากราบขอพรด้านบนจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ด้านบนพระปรางมีผู้คนเดินทางขึ้นไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุไม่ขาดสายเลยค่ะซึ่งประดิษฐานอยู่ในช่องด้านบนปัจจุบันถูกปิดทึบไม่สามารถมองเห็นได้แล้วค่ะซึ่งในอดีตนะคะนอกจากพระบรมสารีริกธาตุแล้วยังมีพระศักดิ์สิทธิ์มากมายบรรจุอยู่เป็นรุ่นเดียวกันกับพระผงสุพรรณค่ะที่พบในกรุพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้แต่ปัจจุบันไม่มีเหลืออยู่ด้านบนแล้วค่ะ
มาเมื่อช่วงก่อนปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
หมอเป๊กเขาบอกว่า คนที่ดวงไม่ดีที่อยากจะเปลี่ยนดวงชะตาอะไรต่างๆนี่มันเป็นความเชื่อนะ
ค่ะ
ก็คือภาคเหนือให้ไปวัดนั้นภาคอีสานไปวัดนี้ภาคกลางไปวัดมาให้มาวัดนี้
อืม
ภาคใต้ไปวัดนั้น
ค่ะ
ให้นำดอกบัวถ้ามาวัดเนี้ยให้นำดอกบัวมาแปดดอกเทียนเก้าเล่มธูปสามดอก
ค่ะ ค่ะ
ไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุเลี้ยวปางอ่าแต่ให้อธิษฐานขอได้อย่างเดียวแล้วก็จะมีคำบูชาให้ก็ไปเช็คไปดูเอาเองจะคำบูชาที่เขาจะมีแจกให้ตรงนั้นแหละไปไหว้เอา
ด้านบนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปอธิษฐานเอาเอง
ก็เลยคนมา
ก็เลยเป็นที่มาของคนพ้นตั้งแต่วันนั้นมาตั้งวันที่หนึ่งมาเนี่ย ฉันก็ตั้งรับไม่ทันเหมือนกัน
เหรอคะ เยอะขนาดไหนคะ
เพราะวัด ใช่
เยอะ เยอะแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน
โอ้โห ใช่
ค่ะ
คนเรือนแสนนะ
เรือนแสน
อืม
แสดง
รถเนี่ยไม่มีที่จะจอดตรงนี้แต่แต่ก่อนมันเป็นกุฏิพระ
ค่ะ
ทีนี้ว่ากุฏิพระเขาพลุระเบิดเมื่อปีห้าห้านะก็มันยังรกร้างอยู่อย่างก็หาตังทำซ่อม
ค่ะ
สร้างสร้างใหม่เนาะก็หมดไปหลายสิบล้านแล้ว
ก็เลยเป็นลานจอดรถ
มันก็เลยรื้อออกไป
ค่ะ
รื้อออกไปก็ไปตั้งใหม่ตรงนี้ก็ถมไปที่จอดรถไปถึงได้มีรองรับได้ไม่งั้นยุ่งเลย
ค่ะ
นับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาผู้คนจากทั่วสารทิศก็หลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาองค์พระปรางด้วยดอกบัวแปดดอกธูปเทียนซึ่งเชื่อว่าใครดวงตกชีวิตติดติดขัดขัดให้มาไหว้ขอพรพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีแล้วชีวิตจะปลดล็อกทำให้ดอกบัวสดขายดิบขายดีขึ้นทันตาเลยค่ะไม่เฉพาะไหว้แปดดอกเท่านั้นนะคะแต่บางคนแก้ชงค่ะด้วยดอกบัวสดตามอายุทำให้ชาวบ้านที่นี่มีรายได้จากการจำหน่ายดอกบัวเพิ่มขึ้นแล้วในอีกมุมนะคะคืออานิสงส์ของความดังของวัดที่ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจนบางคนกลายเป็นอาชีพหลักไปเลยค่ะ
ดอกบัวที่วัดพระศรีมหาธาตุเนี่ย เริ่มบูมตั้งแต่ตอนไหนยังไง
ปีใหม่
ปีใหม่หนึ่งมกราเลยค่ะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งเลย
ค่ะ
อืม
พอพอหนูก็เป็นแฟนข่าวของแฟนคลับของหมอเป๊กพอหนูดูปุ๊บวันที่สามหนูไหว้อันนี้วันที่สองไหว้หนูก็ไหว้กันมาเลยอ่ะแล้วก็เริ่มชวนชวนแล้วทีนี้คนก็มาตามหมอเป๊กมาด้วยก็เยอะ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 มาตลอดเลยแล้ววันที่หมอเป๊กประกาศว่าจะมาบวงสรวงอ่ะ
อา ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป๊กมาสองรอบ
วันที่หนึ่ง
มาวันที่ห้าครั้งหนึ่ง
อ่า อ่าอันนั้นมาเฉยๆ
ค่ะ อืม
มาแบบเหมือนมาบอกกล่าวว่า
มาแบบไม่ไม่บอกใคร
เออว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
คือชาวบ้านที่นี่มีรายได้เพิ่มขึ้น อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่มีรายได้เพิ่มขึ้น
มีเพิ่มขึ้น
คนที่ไม่มีงานทำ ก็มีงานทำ
ก็มาขายดอกบัวนี่แหละ
อ่า ไม่มีงานทำบางคนที่ว่า มีหนี้มีสินก็หมดหนี้หมดสินไปนะ
อุ๊ย
เหมือนหนูก็เป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
อ่าอาชีพเสริมก็ก็ใช้ได้อยู่
ค่ะ
อ่าก็ใช้ได้ เพราะว่าอาชีพหลักของหนูอะขายข้าวเหนียวหมูทั้ง เป็นครอบครัว เป็นครอบครัว
แสดงว่า ณปัจจุบันนี้ก็ยังขายดีอยู่ดอกบัว
ก็ยังขายดีอยู่ แต่ก็ไม่มากเหมือนตอนแรก
อ๋อกระแสกระแสก็
ก็
จะลงหน่อยนึง
ซาลงหน่อยนึง
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยกลับกลับมา
แต่ตอนนี้เป็นช่วงแบบ
กลับ กลับมาตอนที่ว่าดอกบัวเท่าอายุนี้กลับมาคนเยอะอีก
ค่ะ เขามาแก้ชงกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเล่าย้อนไปวันที่พิธีบวงสรวงให้ฟังหน่อยที่บอกว่ารถจอดยาวเหยียดไปถึงวัดป่าเลย
ยันสนามกีฬา
จริง
นี่คือเรื่องจริง หนูขี่มอไซค์นี่บางทีคนที่เขาจะมาไหว้นี่เขาขออาศัยมาเลยอะบางทีเราวิ่งออกไปซื้อของน่ะ
เหรอ แน่นขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
แน่นมาก
และบริเวณด้านข้างพระปรางนะคะก็จะมีวิหารแฝดค่ะประดิษฐานหลวงพ่อดำดีนะคะหลายคนก็เชื่อกันว่ามาขอพรในเรื่องของความโชคดีตลอดไปแล้วก็จะนิยมนำดอกจำปีน้ำอบน้ำหอมมาถวายนะคะ สังเกตเห็นว่าจะมีพระพุทธรูปที่ถูกตัดเศียรไปแล้วนะคะคาดว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะจะถูกตัดเศียรออกไปค่ะ
ตามข้อมูลของวัดระบุนะคะว่าวิหารแฝดของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีเป็นวิหารเก่าแก่มากลักษณะการสร้างเป็นวิหารสองหลังที่ใช้เสาต้นเดียวกันค่ะหันหน้าเข้าหากันวิหารแต่ละหลังมีประตูเข้าไปซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าปาฏิหาริย์หลวงพ่อดำในวิหารแฝดมากมายเลยค่ะซึ่งก็จะมีการไหว้ด้วยดอกจำปีน้ำอบซึ่งอีกความเชื่อนะคะก็เชื่อว่าจะโชคดีตลอดปีค่ะ
คือมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่กี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะคือครั้งนี้ตั้งใจมายังไงคะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจมาเวียนเทียน
อืม
เลยค่ะตั้งใจมากๆค่ะ
ค่ะ เพราะว่าวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันพระใหญ่เป็นวันอาสาฬหบูชาแต่ว่าครั้งแรกที่มานี่คือยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกที่มาเลยคือตามรอยหมอเป๊กนะพูดง่ายๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่ว่าก็
อ๋อค่ะ
ก็ได้ยินได้ยินอ่าเกี่ยวกับของพระปรางค์ที่นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะหลังจากที่หลวงพ่อบอกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มาสะเดาะเคราะห์แล้วก็มาเวียน สามรอบ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอได้กลับไป
ขอว่าถ้าสำเร็จจะกลับมาอีก
สำเร็จ ใช่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
เราสำเร็จแล้วถูกไหมคะ
สำเร็จแล้วค่ะ
แล้วเราก็มาไหว้
ค่ะ
ที่นี่เขาใช้ดอกบัวถูกไหมคะมาไหว้
ใช่ค่ะ ดอกบัวค่ะครั้งแรกเป็นเอ่อดอกบัวเก้าดอกค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นธูปแล้วก็เป็นเทียนตามที่เอ่อวัดแนะนำค่ะ
อืม
ก็ทำตามขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมา
ค่ะ
ครั้งแรกอะไรเงี้ย ก็สำเร็จ
นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้วคือสวยมากเนาะที่นี่พระปรางค์เก่าสวยมาก
ใช่ค่ะ สวยมากร่มเย็นใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าได้ขึ้นไปข้างบนอะค่ะ ขึ้นไปกราบจะรู้เลยว่า ขนลุก <chuckles>
อ่า
ค่ะขนลุกเลย
สำหรับดอกบัวจำนวนมากต่อวันที่ผู้คนมากราบไหว้ขอพรทางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีจะนำไปตากแห้งและนำมาทำเป็นมวลสารพระเครื่องให้ญาติโยมได้บูชาค่ะซึ่งดอกบัวนะคะนอกจากความหมายมงคลแล้วดอกบัวทุกดอกที่คนมาไหว้ขอพรล้วนมีแต่คำอธิษฐานอธิษฐานดีๆอยู่ในนั้นค่ะถือว่าเป็นพุทธคุณที่ยอดเยี่ยม
และอีกหนึ่งจุดนะคะที่มาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะที่พลาดไม่ได้เลยคือวิหารพระผงสุพรรณค่ะที่หลายคนบอกว่าขอพรได้สำเร็จเพราะที่นี่เป็นต้นกำเนิดของพระผงสุพรรณที่พบในกรุพระปรางค่ะ
วิหารพระผงสุพรรณสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนได้กราบสักการะและทราบที่มาว่าที่นี่คือต้นกำเนิดของพระผงสุพรรณที่ได้รับยกย่องว่าเป็นหนึ่งในชุดพระเบญจภาคีซึ่งมีการขุดพบภายในพระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีแห่งนี้ซึ่งองค์ที่ประดิษฐานอยู่ด้านในวิหารได้จำลองขึ้นมาเพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้และปิดทองขอพรค่ะซึ่งนอกจากเรื่องพุทธคุณของการบูชาพระผงสุพรรณแล้วคนเฒ่าคนแก่ที่นี่เล่าให้ฟังนะคะว่าสมัยอดีตชาวบ้านยังเชื่อว่าสามารถรักษาอาการเจ็บไข้ได้ด้วยค่ะ และจารึกของทางวัดเขียนไว้นะคะว่าพระพิมพ์ต่างๆที่พบในกรุพระปรางของวัดพระฤาษีห้าตนร่วมกันจัดสร้างเพื่อสร้างถวายเป็นพุทธบูชาโดยอัญเชิญเทพพยดามาช่วยกันทำพิธีปลุกเสกด้วยมนต์คาถาครบสามเดือนพุทธคุณทางเมตตามหานิยมป้องกันอันตรายทั้งปวงค่ะ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในตลาดพระเครื่องหมดแล้วของแท้แล้วแต่ว่า
มันก็ แล้วแต่ พื้นแตะก่อนคงจะไม่มีราคาหรอกแต่อาจารย์มนัสท่านได้ฟังว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แต่ตาอะไรจะเจอแต่อะไรพายเรือจ้างคนเนี้ย คนข้ามเรือจ้างตอนก่อนมันไม่มีสะพานข้าม
ค่ะ
พายเรือจ้างไปเนี่ยไม่มีตังค์ให้เอาพระผงให้องค์ผง้สุพรรณให้องค์ค่าเรือจ้าง
โอ ย
ก็หนึ่งสตางค์เท่านั้นมั้ง
ค่ะ โอ้
น่าจะประมาณนั้นแหละ
ค่ะเนาะเพิ่งจะมามีราคาขึ้นในยุคปัจจุบันนี้
ใช่
นอกจากนี้ภายในวิหารพระผงสุพรรณยังมีรูปหล่อหลวงพ่อโพอดีตเจ้าอาวาสที่ชาวบ้านนับถือเพราะชาวบ้านที่นี่บอกว่าท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงช่วยเหลือญาติโยมเสมอมาแม้ท่านจะละสังขารญาติโยมก็มากราบขอพรระลึกถึงคุณงามความดีของท่านค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเพราะว่าหลวงพ่อโพเป็นเป็นพระผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือประชาชนละแวกนี้ทั้งหมด
ค่ะ
ที่ที่เป็นที่วัดที่เขาให้ ซื้อเช่าอ่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อโพเป็นคนปล่อยให้ลูกบ้านมาอยู่แล้วก็แบบแค่เก็บรายปีบางคนที่เป็นคนนอกที่ว่ามาซื้อที่แถวนี้เขาก็บอกว่า มันไม่ใช่โฉนด
อืม
จะอยู่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกแต่
เพราะเป็นที่วัด
แต่วัดนี้ไม่เคยไล่เพราะ
ค่ะ
เราอยู่กันมาไม่รู้กี่รุ่นแล้วเนาะก็ไม่เห็นเขาไล่
พระผงสุพรรณเป็นพระเมตตามหานิยม
ค่ะ
แล้วก็พระมเหสวนจะเป็นพระที่ว่า อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยที่บ้านหนูอะลูกหนูมีทุกคน อ่า
ผู้ชาย
มี
ผู้ชายสมควรคล้อง
ใช่มีมีทุกคนเลยแคล้วคลาดปลอดภัย
เขาบอกว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีศัตรูจะเข้ามาหาเราเนี่ยมันก็จะสวนออก อ่า
อ๋อแสดงว่าที่นี่เขาก็
ก็ดังเรื่องพระเครื่องดัง
ถือกันดัง ดัง
ติดตามเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาพุทธคุณของพระเครื่องดังทั่วไทยและความศักดิ์สิทธิ์ของวัดทั่วประเทศกันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ
ติดตามสาธุการทางช่อง เก้า MCOTHD และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของสำนักข่าวไทยหรือว่าจะติด แฮชแท็ก สาธุกันค่ะส่วนสาธุกันสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเราจะไปสาธุด้วยกันค่ะ
สาธุ